ที่จังหวัดตรังฝนตกหนักพ่นพิษทำเครื่องบินลงจอดไม่ได้ ต้องเหินฟ้าเติมน้ำมันสนามบินที่หาดใหญ่ทำดีเลย์สองชั่วโมง ขณะที่ผู้โดยสารรอขึ้นเครื่องพบสุนัขอยู่บนทางวิ่ง เจ้าหน้าที่ต้องใช้รถขับไล่ออกจากทางวิ่งอย่างเร่งด่วน ผู้สื่อข่าวรายงานวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เครื่องบินของสายการบินไทยไลออนแอร์เส้นทางดอนเมืองตรังเที่ยวบินที่ เอส แอล แปดสองสี่ ออกจากท่าอากาศยานดอนเมืองเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีและกำหนดเวลาถึงท่าอากาศยานตรังเวลา เก้านาฬิกา มีเหตุให้ต้องล่าช้ากว่ากำหนด เนื่องจากติดสภาพอากาศที่มีฝนตกหนักและมีลมแรง โดยทางด้านคุณอริยทัศน์ผู้จัดการสถานีตรังสายการบินไทยไลออนแอร์เปิดเผยว่าวันนี้สภาพอากาศไม่เป็นใจ มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งจากรายงานข่าวสภาพอากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาและหอบังคับการบินระบุว่าทัศนวิสัยไม่เหมาะกับการนำเครื่องบินลงจอดเพราะมีทั้งลมและฝน ซึ่งนักบินตัดสินใจบินไปเติมน้ำมันที่สนามบินนานาชาติอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ซึ่งตอนนี้ได้บินกลับมายังสนามบินตรังและได้นำเครื่องลงสำเร็จ โดยเที่ยวบินดังกล่าวล่าช้ากว่ากำหนดประมาณ สอง ชั่วโมงเศษ ซึ่งเครื่องบินมีผู้โดยสารตามการจองจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน เดินทางจริง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คนซึ่งทางสายการบินได้เตรียมอาหารไว้บริการผู้โดยสาร ซึ่งผู้โดยสารไม่มีปัญหาอะไร เพราะเข้าใจดีว่าสภาพอากาศไม่เป็นใจ เป็นอุปสรรคต่อการลงจอด เพราะสายการบินต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลัก ซึ่งในการนำเครื่องบินไปเติมน้ำมันที่สนามบินนานาชาติหาดใหญ่ มีผู้โดยสารขอลงที่สนามบินหาดใหญ่จำนวน สามสิบ กว่าคน เมื่อเติมน้ำมันเสร็จ นักบินได้นำผู้โดยสารที่เหลือมายังสนามบินตรัง และลงจอดได้สำเร็จ และตอนนี้เครื่องบินลำดังกล่าวได้รับผู้โดยสารจากสนามบินตรังไปยังสนามบินดอนเมืองแล้ว และนอกจากกรณีที่มีฝนตกหนักทำให้ทัศนวิสัยไม่ชัด และอีกประการหนึ่งเครื่องช่วยการบินที่นี่ยังไม่สมบูรณ์ และยังมีการก่อสร้างสนามบิน ส่วนเรื่องหมาในทางวิ่งตอนนี้ก็ยังมีให้เห็นอยู่บ้าง ซึ่งทางผู้อำนวยการสนามบินตรัง และรองอธิบดีกรมท่าอากาศยาน ด้านโครงสร้างพื้นฐานได้กำชับให้เจ้าหน้าที่ช่วยการดูแลอย่างใกล้ชิด และต้องจัดการทั้งระบบ เช่น ตัดวงจรอาหาร คนที่เห็นสุนัขในสนามบิน ก็อย่าเอาอาหารไปให้มัน ซึ่งเมื่อไม่มีอาหาร มันจะอพยพไปเอง และในช่วงที่เครื่องบินลงจอดที่สนามบินตรังแล้ว รอผู้โดยสารขึ้นเครื่อง ทางเจ้าหน้าที่สนามบินได้รับแจ้ง พบว่ามีสุนัขหนึ่งตัวได้วิ่งอยู่ในพื้นที่รันเวย์สนามบินตรัง ทางเจ้าหน้าที่สนามบินจึงได้ทำการไล่สุนัขตัวดังกล่าวออกจากพื้นที่สนามบินทันทีโดยการใช้รถในการกวดไล่สุนัขตัวดังกล่าวออกจากสนามบินจนเป็นที่สำเร็จ หลังจากที่มีข่าวแพร่สะพัดออกไป ทางด้านรองอธิบดีกรมท่าอากาศยานด้านโครงสร้างพื้นฐาน ก็ได้เรียกประชุมด่วนหัวหน้ากลุ่มงานเพื่อจะรับทราบประเด็นปัญหาและกำชับการปฏิบัติงาน โดยมีประเด็นที่กำชับดังต่อไปนี้ หนึ่ง ตรวจสอบจุดและพื้นที่อันเป็นช่องทางของสัตว์และปิดกั้นบริเวณที่ตรวจพบทันที สอง เพิ่มความถี่ในการลาดตระเวนตรวจพื้นที่ สาม กำชับการปฏิบัติงานต่อผู้รับจ้างในพื้นที่ท่าอากาศยานให้ดำเนินการ เพื่อไม่ให้พบสุนัขในเขตการก่อสร้าง และตรวจสอบแนวรั้วการก่อสร้าง เพื่อไม่ให้พบความชำรุดที่เป็นเหตุให้สัตว์เล็ดลอดเข้าในเขตพื้นที่การบินได้ สี่ ประสานเทศบาลให้มาดำเนินการโดยเฉพาะสุนัขจรจัดเพื่อความปลอดภัยในเขตการบิน และ ห้า การแก้ไขปัญหาระยะยาวมีการกำหนดแผนการปรับปรุงแนวรั้วใหม่ในโครงการขยายทางวิ่งของท่าอากาศยาน และมีการปรับแผนดำเนินการให้เร็วขึ้นโดยเริ่มประมาณเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ และจะมีการปรับแบบใหม่ให้มีรั้วคานและแผ่นพื้นที่มีระยะห่างระหว่างรั้วและพื้นไม่เกิน ห้า เซนติเมตรตามมาตรฐาน ทั้งนี้ทางท่าอากาศยานตรังได้รับทราบการปฏิบัติงานและจะเร่งดำเนินการตามข้อสั่งการพร้อมกับดำเนินการรายงานผลการปฏิบัติงานให้รองอธิบดีกรมท่าอากาศยานทราบต่อไป Trangstory รายงาน